อันนี้ซ่อม AB นะจะลอง ดูก่อนนะเป็นอะไรบ้างนะ แต่ไฟเข้านะไฟ บวกมี ชุดรีโมทเข้ามาแล้วนะเนี่ยไฟเข้ามาเนี่ยแต่ไฟคาเกตจะไม่มี อันนี้ ไฟเฟอร์นี่ยังไม่ติดนะ ก็เดี๋ยวเราพลิกทางนี้มาดูก่อนว่าต้องทำอะไรบ้างนะ เหมือนเดิม4กับ4ทำงานได้แต่ไฟเลี้ยงขา8 8 11 12 12ไม่มีนะ ไฟเลี้ยงไม่มีเลยเดี๋ยวย้อนไปหาไฟเลี้ยงก่อนนะ ว่าเขามาจากไหนเนี่ย ตรงนี้มี นะ ไฟเลี้ยงหายไปนะน่าจะเป็นชุด รีโมทเสียอะไรก็ เดี๋ยวไปไล่ดูนะ นี่12เส้นนี้นี่หายไป ไม่มีไฟเลี้ยงอยู่ ดูซิมันไปทางไหน โอ้ยทางนี้ทางนี้ผิดอัน เป็น12เส้นนี้ นี่ไฟหายไปไหม ไฟหายไฟหาย เส้นรีโมทอยู่นี่ วิ่งมานี่ นี่แล้ว ตัวนี้มีแล้ว อาจจะเสียอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเราต้องถอดมาวัดดูเอานะ นี่ผมวัดดูคร่าวๆมันมีไทเตอร์เสียอยู่ตัวเนี่ยก็จะเสียในปินนะ ฝั่งโน้นเป็น1815นี่จะ1015นะ เป็นไปได้นี่น่าจะเป็น ไฟเข้าขา B นะ เป็นชุดรีโมทก็จะเสีย2ตัวเดี๋ยวเรา เปลี่ยนก่อน นะอันนี้ก็เสียแน่นอนนะ1015ใส่ก่อน มันเป็นแนวทางนะ มันจะเสียไม่ตรงกันทุกเครื่องหรอก สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปงานซ่อมหรืออยากจะฝึกซ่อมเองก็แล้วแต่ มันจะอยู่ในแอมอะไรยังไงมันก็เหมือนกันหมด ดูตามระปินไป ใส่แล้วใจร้อนอยากดูคนเหมือนกัน กาว ใจร้อนนะ ทิมขาเกตอะไรกันถ้าเกิดไฟมันเลี้ยงไอซีได้มันจะต้องออก คอยไว้ก่อนแล้ว สายรีโมทเข้า ออกแล้ว ออกแป๊บเดียวเราหายเลย เห็นไหม ออนเข้าไปปึ๊บออนได้แล้วหายนะ นี่ก็มีตัวเสียอีกนะนี่คืออาการออนได้ติดระดับ เดี๋ยวเราไปหาอีกท่อนว่าเป็นอะไร นะ ลองออนมาดู ติดแล้ว พอปิดมานี้แล้วหาย การผีหลอกนะน่าจะเป็นหลงหลวมสักอย่างนะ นี่เดี๋ยวย้ายกาวก่อน กาว ใช้กาวอันนี้แล้วกันเนาะ วัดไฟบวกลบเอาพุทซิ ที่เอาพุทต้องมีไฟรั่วไฟรั่วไม่มี ไฟบวกลบ15 AC ต้องมีไฟบวกไฟลบ ขาวๆออฟแอมต้องไม่รั่วออกมานะ นี่ตัวนี้มีมิวด้วย เดี๋ยวย้ำปินก่อนนะให้มันแน่นก่อนเพราะเมื่อกี้อยู่ฝั่งทางโน้นแล้วมันติดดับติดดับมันอาจจะหลุดหลวม เอาครบมาแล้วเราต่อสายโฟมเข้าไปดูนะตัวนี้
อายุสังขาร
นะมีเสียงปืนปาดนะ ติดโปรเทคไปแล้วนะปล่อย ลองเข้ามา
อาการที่พระนางแสดงว่าบรรลุอริยธรรมแล้ว ทรงพอพระ
ตัวนี้น่าจะติดมิวติดอะไรสักอย่าง
สำนักของภิกษุ เมื่อพระนางบวชแล้วได้นามว่า เขมาเถรี เพราะอาศัยเหตุที่พระนางมีปัญญามาก
น่าจะเป็นส่วนมิวเสียนะเดี๋ยวจัดการมิวนะมิวกับการตุบกันตับนะมิวจะเป็นมิวอินพุงอินพุตลงกาว เดี๋ยวมาลองกันใหม่ ดังแล้วสองช่องอันนี้เดี๋ยวลองใหม่ ก็เสร็จเนาะอันนี้ ไฟไม่จ่ายรีโมทพังมิวพังนะ อันนี้เป็นแนวทางนี้เดี๋ยวเจอเครื่องอื่นบ้างนะ